สวัสดีครับ วันนี้มาดูบรรยากาศเย็นๆ บ้านไร่ภูแขกโฮมสเตย์นะครับ อยู่นี่ก็มีบ้านพักนะครับ บ้านพักรายเดือนนะครับ กับร้านกาแฟนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ บ้านไร่ภูแขก ดูบรรยากาศหัวค่ำเป็นไงบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามหญ้านะครับ ปลูกหญ้าปลายฝนนะครับ ฝนลงมาเขียวชอุ่ม <coughs> ด้านบนก็จะเป็นร้านกาแฟหนึ่งห้องนะครับ หนึ่งห้องมีระเบียงนั่งเล่นนะครับ นี่บรรยากาศทางเข้านะครับ ก็นั่งเล่นนั่งพักผ่อนนะครับ กาแฟแก้วละ 30 บาทนะครับ อร่อย อร่อยกับแบรนด์ดังนะครับ กาแฟโลละ 400 กว่าบาท 500 นะครับ ขายกาแฟให้เพื่อนมากินนะครับ เพื่อนๆมากินมาได้มีเพื่อนคุยนะครับ บรรยากาศนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ นี้ห้องพักก็จะมีทั้งหมด 8 ห้องนะครับ นี่บรรยากาศของร้านกาแฟนะครับเย็นๆ ห้องพักก็เต็มหมดแล้วนะครับ มีร้านกาแฟก็เข้ามาชิมได้นะครับ รสชาติ นี่บรรยากาศหน้าห้องพักตอนเย็นๆนะครับ มีที่จอดรถเรียบร้อยนะครับ ที่จอดรถสองฝั่ง นี้ประมาณ 6 โมงครับ 6 โมงก็ไฟโซลาร์เซลล์ติดหมดแล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็มีห้องพักอีกสองห้องนะครับ มีที่จอดรถ ไม่ต้องจอดตากแดดนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสวนมะนาวนะครับ <coughs> นี่ก็ห้องพักสี่ห้องนะครับ บรรยากาศเรียบหรูนะกว้าง 5 เมตรนะครับ อยู่สบายๆเฟอร์นิเจอร์ครบนะครับ ฝั่งนู้นก็จอดรถได้สี่คันนะครับ มีหลังคาคลุมนะครับ บรรยากาศในสวนนะครับ ในสวนด้านหน้าเป็นสวนมะนาวนะครับสวนมะนาวสัก 50-60 ต้นนะครับ ด้านในก็จะเป็นสวนมะม่วงนะครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ มาชมบรรยากาศน่าอยู่ ผมก็อยู่นี่นะครับร่มรื่นเย็นๆต้อง 2 ทุ่มถึงเข้าบ้านนะครับ บ้านอยู่กลางตลาดนะครับวุ่นวาย ผมก็ชอบอยู่สวนนะครับ บรรยากาศร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะนะครับ ต้นไม้เยอะ ที่พักนั่งเล่นชิวๆลมเย็นนะครับกลางวัน มาดูผมถ่ายให้ดูบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ตัดแต่งต้นไม้นะครับ ตัดแต่งต้นไม้ให้ดูไม่ยาวมากนะครับ ต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวนะครับ หน้าหนาวนะครับ จะได้มานั่งเล่นนั่งชิมกาแฟได้นะครับ กาแฟไม่ได้เปิดทั้งวันนะครับ แล้วแต่เจ้าของร้านอยู่ก็ได้ทานนะครับ ถ้าไม่อยู่ก็ไม่ได้ทานนะครับ โอเคครับ มาดูบรรยากาศร้านโฮมสเตย์บ้านไร่ครูแขกสวยๆ ประมาณนี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ